เป็นคนที่ดีกับเพื่อนฝูง แต่กลับชอบแสดงอาการเย็นชาหรือรำคาญกับคนในครอบครัว จะสามารถทำความเข้าใจหรือแก้นิสัยเสียตรงนี้ยังไงดีครับ เป็นคนที่ดีกับเพื่อนฝูงแต่กลับชอบแสดงอาการเย็นชา หรือรำคาญ หมายถึงตัวเราเองเหรอ กับคนในครอบอ๋อหมายความว่าเราแสดงดีอะทำดีกับเพื่อนตลอดเวลา แต่ไม่ค่อยทำดีกับครอบครัว รู้สึกรำคาญด้วยซ้ำใช่ไหมจะสามารถทำความเข้าใจหรือแก้นิสัยเสียตรงนี้ได้ยังไงครับ เรารู้ตัวเองแล้วใช่ไหม รู้ตัวเองเสร็จปุ๊บเอานิสัยที่ใช้กับเพื่อนไปใช้กับที่บ้านแค่นั้นเลย แค่นั้นเลย มันไม่เกี่ยวกับตัวบุคคล มันเกี่ยวกับเรา เราเนี่ยอาจจะมีมุมอคติบางอย่าง เพราะเราเนี่ยสนิทกับเพื่อน เพื่อนไม่ได้อยู่กับเรา24 ชั่วโมง เพื่อนไม่ได้มีเหตุปัจจัยกับเรา ไม่ได้มีโทษมีภัยกับเรา แต่ครอบครัวมันมีไง ขอแล้วไม่ได้ อยากได้เงินเยอะๆแต่ไม่ให้ อยากไปหน้าไหมนี่ให้บ้างไม่ให้บ้าง เพราะมันมีตรงนี้ไง มันเลยรู้สึกติดใจกับที่บ้าน แต่เวลาอยู่กับเพื่อนมันตามใจกันหมดทุกเรื่องไง แล้วเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอด และเขาไม่ได้มีผลประโยชน์กับเราไง เราไม่ต้องไปขอเงินเพื่อนใช้นี่ เราเลยไม่มีอคติกับเขาเลยรู้สึกว่าเราทำดีกับเขาแล้วสบายใจกว่าทำดีกับพ่อแม่รู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มองเห็นประโยชน์ของพ่อแม่บ้างว่า ที่เขาให้มาเนี่ยเขามีคุณูปการกับเราขนาดไหนเขาเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีเขามีคุณูปการกับเรายังไง การที่เขาช่วยเหลือเราตลอดเวลาจนสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขในปัจจุบันได้ ก็เพราะจากความสามารถความประพฤติการปฏิบัติ การดูแลเลี้ยงดูเราอย่างดีก็จากเขา มองมุมเขาดีว่าเขาเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน อย่าไปมองมุมไม่ดีดิคนเรามันมีความเสื่อมเราก็ไม่ดี